วันนี้เราก็จะมาวาดรูปแมวกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีเนี่ยค่ะปากกา ที่เราปกติจะมีทั้งหัวนี่ใช่ไหมคะหัวเข็ม อย่างนี้เขาเรียกหัวเข็มนะคะ อย่างนี้ อันนี้คือหัวเข็ม แล้วก็บางอันก็จะเป็น พู่กันนะคะ เล็กๆ อย่างนี้ค่ะ ทีนี้ครูจะเอามาตัดเส้นตาค่ะ เส้นส่วนที่ดำที่สุดนะคะ แล้วก็เวลาร่างกับเวลาลงเงาหนแรกเนี่ยครูก็ใช้ดินสอ HB นะคะ อันนี้ แล้วสีที่ครูลงอันนี้ก็จะเป็น สีไม้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ซึ่งว่าสีไม้ที่ครูเหลานะคะครูจะเหลาเป็นแบนๆนะคะ ดูนะคะ แบนแต่แหลมนะคะ แหลมไปด้านข้าง นี่ค่ะ จะทำอันอย่างนี้ทุกอัน นี่ก่อนอื่นเราก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะร่างวงกลมก่อน กี่วงก็ได้นะคะจนกว่ารู้สึกว่าจะกลม แล้วพอได้เราก็หยุด นี้แมวตัวนี้ของครูจริงๆมันจะเอียงนิดนึงค่ะ ครูก็จะเอียงตามนะคะ เราจะแบ่งอันนี้นะคะออกเป็น3ส่วน 1ส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงของตาแมวนะคะ ตั้งแต่ปากจนถึงตาเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งของตา เราก็จะวาดวงกลมนะคะ ค่อมลงไปบนนี้นะคะ จมูกเราก็จะกระเถิบขึ้นมาครึ่งหนึ่งค่ะ แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจมูก อันนี้เป็นลูกแมวใช่ไหมคะ ช่วงกระโหลกก็จะใหญ่หน่อย หูก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าสุด1ส่วนขึ้นไป อันนี้ค่ะ 1 2 3ใช่ไหมคะ 3ส่วนนะคะอันนี้มี1ส่วนก็เป็นหู ความสูงของหู หูก็จะมาตามนี้ หูก็จะลงมาจากตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นขนที่เลยขึ้นมาใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นแก้มแมว ขนมันจะฟูนะคะ อันนี้ก็เอาไปด้านข้าง เราก็มาเก็บรายละเอียด อันนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าผากนะคะ นี่ก็เป็นตั้งจมูก ที่เป็นช่วงตา ร่างคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะคะ หน้ากับตรงนี้ก็จะใกล้เคียงกันเพราะขนฟูมากเลยนะคะ ช่วงหัวนะคะ เราลองวัดดูช่วงหัวกับช่วงตัวนี้จะเท่ากันนะคะ ก็คือเท่านี้ แล้วก็เราก็มาลากตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากเท้ามาให้ติดพื้น แล้วก็ลากก้นนะคะ แล้วก็มาลากขาตรงนี้ อันนี้เราก็ วางดูคร่าวๆก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนที่หูใช่ไหมคะ มันก็มีความหนานิดนึง ร่างไว้คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงสีกันค่ะ พอเราร่างรูปได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ เราก็ จะมาลบส่วนที่ไม่ต้องการออกนะคะ เราก็จะใช้นี่ค่ะ ดินสอ HB นะคะ ที่เราร่างรูปเนี่ยค่ะ ลงเงาก่อนนะคะ ดูด้านไหน มีความมืดนะคะ เราก็จะลง ไม่ต้องกดดินสอ หนักนะคะ กดเบาๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นเงานะคะ เราก็จะ ลงเงาไว้ก่อนนะคะ รอบตานี้เราจะเห็นเงา ตรงนี้มีช่วงสว่างอยู่นะคะ ลงไว้ก่อน เราก็จะไม่ระบายเข้าไปในวงตานี่นะคะ ตรงช่วงปากอันนี้ก็จะเป็นขาวๆใช่ไหมคะ อันนี้ก็เราก็ทำเป็นรูปวงกลมไว้สองอัน แล้วเราจะไม่ระบายเข้าไปข้างในนะคะ ตรงปากเราทำเงาตรงนี้เบาๆค่ะ ช่วงใต้คอจะมีเงาตกทอดใช่ไหมคะ อันนี้เราระบายให้ได้คร่าวๆก่อน เพื่อได้สีของเงาของขนนะคะ ช่วงนี้ก็จะมืดนิดนึงค่ะ เพราะเป็นช่วงที่หลบ ขาหน้ากับขาหลังนะคะ มาอยู่ใกล้กันแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเงามืด แล้วก็จะเติมตรงนี้เข้มนิดนึง พอเราได้อย่างนี้คร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้ นี่นะคะกระดาษทิชชู่ หมุนกับนิ้วนะคะแล้วถู ในหูก็มีความเข้มใช่ไหมคะ แล้วก็เติม ในตานะคะ เราจะมีลูกตาดำอยู่ เราจะมีไฮไลท์ตรงนี้สีขาวนะคะ เราจะเว้นเอาไว้ ตรงนี้เป็นสีดำใช่ไหมคะ เราก็ระบายเลย ตาจะออกสีน้ำเงินเทาๆใช่ไหมคะ เราก็ระบาย เราก็เอาสีฟ้าน้ำทะเล เอาสีเขียวน้ำทะเลเข้าไปช่วย อันนี้ดำขึ้นใช่ไหมคะ เราก็ใช้สีดำเข้ามาช่วย อันนี้เน้นเปลือกตานะคะ เอาเขียวหน่อยๆนะคะ ครูจะใช้ปากกาวาดอายไลเนอร์นะคะ แล้วใช้ สี น้ำตาลเข้าไปช่วยนะคะ อันนี้ก็ยังเว้นแสงไว้นิดนึงค่ะ ทำให้เห็นเงาตกกระทบตั้งแต่หนังตานะคะ มากระทบโดน ลูกตา ตรงจมูกนะคะ เราก็จะใช้สี นี้นะคะ สีม่วงออกบานเย็นนะคะ เติม ตรงปลายจมูก เติมปากนะคะ เราก็จะมาใช้สีน้ำตาลนะคะบริเวณใต้เนี่ยค่ะหัวตา จมูกนะคะ เราจะวาดลาย ของแมวนะคะ ขนที่ออกมาจากใบหูค่ะ อันนี้กลัวเปิดก็ต้องเอากระดาษวางนะคะ เอากระดาษขาวรองนิดนึงนะคะข้อมือจะได้ไม่เปื้อนค่ะ อันนี้จากหางตานะคะเราก็จะวาดขนออกมา กับดินสอให้เอียงนะคะ ตามแนวขน มีระหว่าง รอยต่อระหว่างคอกับตัวค่ะ ที่เป็นเงาแสงจะไม่ผ่านมาแสงจะมาด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครูก็จะเน้น ขนที่มีความเข้มนะคะ เราลงเงาไปก่อนได้เลยค่ะ นี่ขาหลังนะคะที่นั่งอยู่ เวลาวาดขนนะคะ ก็พยายามทำให้ 3-4 เส้นนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ให้ปลายมารวมตัวกัน ขนจะดูนุ่มขึ้นนะคะ ก็เติมขนนะคะ ให้มาชนกัน อย่างที่บอกคืออย่างนี้นะคะ 3-4 เส้น จะทำให้ดูนิ่มขึ้นนะคะ เราก็มาใช้สีโอ๊กกันนะคะ ระบายขน อันนี้เราระวังไม่ให้โดนเข้าใกล้เกินนะคะ ตรงนี้จะมีขนอ่อนๆอยู่ ช่วงกลางนี่ขนจะดกนิดนึงนะคะ ขนจะออกสีโอ๊กโอ๊กผสมสีเทาๆนะคะ คล้ายๆสีทองทองคล้ายๆสีทอง ทีนี้เราก็จะใช้ สีน้ำตาลเข้มเข้ามาช่วยนะคะ มาดูที่ลูกตาก่อนนะคะ ลูกตาจะออก กลมๆนี่นะคะ เราจะทำเงา โดยเราจะเติมเงานะคะให้เป็นกลมๆมากขึ้น เราเติมนะคะสีน้ำตาลไปรอบๆดวงตาด้านในด้วยค่ะ มีระบายก็ค่อยกลืนนะคะ แล้วเติมขนค่ะ ขนตรงปลายตานี่นะคะ ตาก็จะหวานขึ้น อันนี้ครูก็จะเติมปากกาอีกครั้งนะคะ อันนี้เป็นหัวปากกาหัวพู่กันนะคะ เติมเงาให้มากขึ้นนะคะ ตรงหนังตากระทบมาที่ แก้วตาเนี่ยค่ะ เติมสีฟ้าช่วยไปอีกนิดนึงค่ะ จะได้ดูความเห็นความใสของตานะคะ ทีนี้เราก็จะมาเติมขนค่ะ โดยใช้สี น้ำตาลเข้มขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนตรงกลางหน้าผากนี่ขนจะดูหนาๆนุ่มๆนะคะ เส้นให้โค้งนิดนึงนะคะ จะทำเส้นตรงนะคะ จะดูแข็ง อันนี้เหมือนกัน 3-4 เส้นให้ชนกันตรงปลายนะคะ อย่างนี้นะคะ ระบายให้เลยๆเข้าไปหน่อยค่ะ เวลาเราทำหนวดจะได้ชัดขึ้นนะคะ เพราะหนวดเป็นสีขาวใช่ไหมคะ อันนี้ก็เราก็ระบายกบไปเลย เบาๆนะคะ อันนี้ตรงหว่างขาใช่ไหมคะ ก็จะมีรอย ของเงานะคะ ในส่วนที่แสงเข้าไปไม่ได้ อันนี้ก็ทำให้ดูเป็นขนๆนิดนึงนะคะ เป็นช่วงที่มีเงามากสุดเลยนะคะ เป็นช่วงรอยต่อระหว่าง คอค่ะ คอกับลำตัวนะคะ อันนี้ช่วงนี้ออกสีเทาๆนะคะ อันนี้สีจะเข้มไปนิดนึงนะคะ ครูก็จะเติมสี โอ๊คเข้าไปช่วยนะคะ ทีนี้เราก็ มาตกแต่งด้วย สีเข้มขึ้นนะคะครูขอใช้ดินสอสีดำนะคะ ครูจะทำเป็นเส้นเล็กๆเพื่อจะทำเป็นลาย อันนี้จะเป็นเส้นสั้นๆนะคะ อันนี้ไม่ต้องขีดแรงนะคะ ขีดเบาๆ นี่เราก็ใช้สีเทานะคะ ทำ ตรงที่งอกของขนนะคะ แล้วก็จุดเอาไว้ก่อน อันนี้ก็พอดูมีขนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้คืออยากได้ขนที่ชัดเจนขึ้นผมก็จะใช้เนี่ยค่ะสีอะคริลิกนะคะสีขาว ว่าขนออกจาก รอยที่เรา จุดไว้นะคะ แค่นี้เราก็ได้แมวเหมียวแล้วนะคะ